ติดเครื่องยังไงนะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อ๋อกดชิปเร่งเครื่องใช่ปะไม่ใช่เร่งเครื่องกด W
อ้าว
แบบ อ่ะ exit เฉยเลยกดผิด นะครับเครื่องบินอยู่ หาปุ่มไม่เจอบินไงวะ อ๋อกดชิปรัวๆอ๋อ
Our team is at Control Point Alpha. Enemies are attacking Control Point Charlie.
นึกว่ากดแฟลปเหมือน War Thunder ไปกด F แม่งลงพื้นเลย
แค่ไหนเทนนิสเหรอ
ลงไปอยู่พื้นเลย Conquest มันเพิ่งมามั้ง Conquest ตอนแรกไม่เห็นมี
ที่พื้นที่ไม่ใช่ว่าเคยเล่น
Control Point Alpha is ours.
ทำไมผมมาเกิด ตรงนี้คนเดียว
Allies are taking Control Point Bravo. We've lost Control Point Charlie.
จะให้ ระเบิดไปบอมไหนให้ War Thunder ระเบิด100 ปอนด์2 ลูก
It'd be easier for us both if you just died already.
หนี อะไรก็หนีได้หนีเครื่องบินเนี่ยมันหนียากใช่ไหม เอา
เรือชาจี
We've captured Bravo.
้
ตรงไหนมาแค่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะเอาตอนระเบิดไปลง
เฮ้ย เต็มเลย มากดอะไรอ่ะ
แถวไหนแถวเอ
Yes! Need cover!
เห็นอยู่เห็นอยู่ในบีก็มีตัวเนี่ยบอมบีเลยไหม
You can't hide from me.
ได้ดิ มันมุมมอง third ได้ไหมตอนนี้บินเครื่องบินมุมมอง first ทรมานจังวะ แล้วเสือกแหลกด้วยนะตอนมาถึง <laughs> แหลกพอดีด้วย ทิ้งระเบิดใส่อะไรไปก่อน อ๋อตกน้ำมันทำไมมันกระตุกวะ มันกระตุกตอนบินมาเจอคนเฉยเลยค้าง
เออ
Reloading!
ไปแวบหนึ่ง
Reloading!
ไม่ได้
We've lost Control Point Alpha.
กดอะไรสั่งทหารวะ ลืมปุ่มหมด
กดตัว X
ดีนะอยู่คนเดียว
เออ
มอง first บินโคตรยากเลย
Let's go!
เออ
แน่เนียนเลยอยู่บนป้อม เกิดตรงไหนได้ Let's go
โอ้
เอาสไนมา ทำไมเกมมันกระตุกจัง มันไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรใหม่นี่หว่ายังตามเดิม อยู่แถวนั้นเหรอ
Attack!
มันไม้แกงมากูเห็นตัววิ่งเพียบเลย
The enemy has captured all the control points. Attack!
กดเลยมาร์ค มันจัด
Defend! I'm capturing!
เต็มเลย
กระตุกจัด มันกระตุกยังไง มันไม่ลื่น
We've taken control point Alpha.
มันไม่ลื่นมันกระตุกแปลกๆมันยึกยึกยักยัก รถถังมามัน mark ไงวะ กด V mark เจอแล้ว
5, 4. I'm coming for you!
ต้องเติมกระสุนไง
กระสุนแม่งวิ่งเร็วแค่ไหนเนี่ยอ้าวกระสุนหมดแล้ว
The enemy holds all the control points.
กระสุนหมดทำ ไงเนี่ย
We must win them back.
ทำใจ
มีเกตโม
กระสุนมันเร็วยังเท่าไหนวะเนี่ยกะไม่ถูกเลยยิงดักไม่ถูกเลย <laughs>
ไม่รู้ว่าความเร็วกระสุนมันแค่ไหนอะมันยิงดักหน้าไม่ถูก
ตรงนี้มันไปหมดแล้วเหรอ เจอเรือ เจอเรือเจอเรือเจอเรือ
เอ้ย
ตรงนี้
เรือแว้น
ไปไหนแล้ววะ เจอตัว <laughs> ตายเลย
อ้าวเฮียกระสุนหมดอีกแล้ว
เฮ้ยมีตัววิ่งมาเพียบเลย ไอ้ตรงนี้เพียบเลย
Oh my God, just stay down!
ตรงนี้เพียบเลยวิ่งมาเต็มเลยโถมมากันแล้ว ยืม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 
ไม่มันกด request ammo ได้
คนไม่โดนยิงตายไปหมดแล้ว ถ้าเพื่อนยังอยู่ request ได้ถ้าปืนชนิดเดียวกันอะ request ได้อยู่ แต่ถ้าคนละชนิดเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมัน เฮ้ยมีคนยิงมาไอ้แก้ว <laughs> ขวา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  ปิงเยอะวะมันยิงไปแล้วมัน กระสุนไม่เห็นเดินทางไปหาศัตรู ปิงเท่าไหร่วะ ไข่ mark แดงไกลๆตรงนั้น ขวานะ ไอ้ตรงริมแม่น้ำคือใคร mark เล่น
Unit forward!
รถถัง
แต่เข้าเอต้องอ้อมหน่อย มีคนยิงมาดังเป้งเลย
อยากได้กล่องกระสุน เป็นยอด sniper elite เลยนะแต่กระสุนหมดแล้ว
มันอยู่ข้างนอกนะอีหลีเลยล่ะเออแม่งวางกับดักไว้
อยากได้กระจุนน่ะ
เฮ้ยหลังเข้ามีดจ้วงเฉยเลย แม่งโปรแน่เลย <laughs> เนี่ยจ้วงกูรัวๆเลย เกินไป
เพื่อนตายหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหมันมีดทั้งเกมเลยเมื่อกี้มันเดินมีดทุกตัวเลยที่อยู่ในเอนั่นน่ะ <laughs> ชิวเลยดิ มันเล่นหน่วยปืนซิ่งอีกลำบากเลยนี่
อยู่ไหนกัน
จะเข้าเออะ
ใครมีกล่องกระสุนไหม
ไม่มีอะ
ใครใช้1911ไหม
ไม่ได้ใช้1911
เอ้ยไม่ใช่ 1911
The enemy has taken control point Bravo.
เรียนฟิลนั่นแหละ
ไม่ได้ใช้เรียนฟิล
ไม่มีใครวางกล่องได้เลยเหรอ
ผมฉีดยาได้นะ
We've captured Alpha.
ไอ้เชี่ยรถถัง <laughs> มันเข้าบ้านมาแล้ว เออบ้าน รถถังมา ตรงที่กูมาร์ครถถัง ตายหมด มาร์คไม่ติดขึ้นที่รถถังอะไรกูโดนยิงเม็ดเบลเลอร์ ของแท้เลย
เอามีดไปจ้วงรถถังเลย
<laughs> หลักการอะไรเนี่ย <laughs> เอามีดไปแทงรถถัง
เออเฮ้อแม่งอยู่กันเต็มเลย
มาเหมือนกันซ้ายก็มา เนี่ยซ้ายเพียบเลย
Die already, you bastards!
We're almost out of reinforcements.
Payday! Plenty more where that came from!
The enemy has captured all the control points. Attack!
ปืนสั้นหลังเข้า ไอ้เหี้ยลูกโม่แม่งยิงไม่ตาย ไม่เป็นไร sniper สำรอง ดีพกมา
เอื้ออุตส่าห์จะวิ่งไปเก็บปืน
ไง ต้องเก็บ ทำไมฝั่งนู้นมันดันเรายับได้ขนาดนั้น อย่างไรยิงติดลบ ไม่ตามหรอกรถถังไม่ตัวโดนเลย มึงเห็นไหมซากเต็มถนนไปหมดเลยนะ ตัวโดนเลย
ฝั่งนู้นมันมีปืนกลนะดิเราไม่มี รูดได้อะ
ไม่มีวิ่งเข้าไปแล้วก็ตาย มันยิง แบบไม่ต้องเล็งกันเลยวะ
รีฟรีด
เอาอะไรไปชนะก่อน